สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะเอาการ์ดจอของ AORUS นะครับ น่าจะเป็นประมาณ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti นะครับ เป็น รุ่นนี้เลยนะครับ คือการ์ดจอของเขานะครับ ที่เขาแจ้งมานะครับ ก็คือเป็นอาการ เมนบอร์ดช็อตนะครับ ลักษณะคือเหมือนได้ยินเสียงหรือมีกลิ่นออกมานะครับ ซึ่ง จากที่เราเช็คคร่าวๆนะครับ จากที่เรามองด้วยสายตานะครับ ก็ คือยังไม่ต้องวัดเลยนะครับ เราก็มองเห็นนะครับ จะมีตัวที่เสียก็อยู่มีตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ ที่รู้สึกว่ามันบวมๆแตกๆอยู่นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้บวมๆแตกๆอยู่ แล้วก็มีอีกหนึ่งตัวก็คือตัวนี้นะครับ ตัวที่ มันไหม้อยู่นะครับ คือเรามองด้วยตาเราก็เห็นเลยนะครับว่า มันช็อต เห็นไหมครับ มันมีรอยไหม้รอยรูเลยนะครับ เห็นไหมครับ อ่า แล้วก็ <laughs> อันนี้ก็คือเห็นจะๆเลยครับว่าไหม้ไหม้จนนูนออกมานะครับ อ่า พอเรามองด้วยตาออกแล้วใช่ไหมครับ เราก็มาลองใช้เครื่องมือวัดกันนะครับ ว่า มันมีช็อตจริงๆหรือเปล่านะครับ ดูจากงานยังไงก็ต้องช็อตนะครับ เราก็วัดจาก สิบสอง โวลต์หลักๆเลยแล้วกันนะครับ ก็คือ สิบสอง โวลต์ด้านล่างไม่ช็อตนะครับ มันจะมีสองชุดนะครับ มี แปด pin สองชุดนะครับ pin นี้ แปด pin ชุดนี้ไม่ช็อตนะครับ แต่ แปด pin ชุดนี้ ช็อตลงกาวเลยนะครับโอเคนะครับ ก็จากเบื้องต้นเนี่ยเราก็ลองถ้าเกิดมันช็อตอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเช็คภาพรวมอื่นๆด้วยนะครับ ว่ามันมีตัวไหนช็อตบ้างนอกจากตัวนี้นะครับ อ่า โชคดีนะครับที่แรมของเขาไม่ช็อตนะครับ ก็คือน่าจะช็อตแค่ตัวนี้ตัวเดียว อ่า อันนี้เราก็ต้องมาดูกันนะครับว่า มีตัวไหนบ้างนะครับ ก็เราก็วัดจากภาพรวมแล้วมันก็ไม่ช็อตนะครับ เดี๋ยวผมขอวัดใต้ล่างอีกนิดนึงแล้วกันนะครับว่า มันมีอะไรเสียหายบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองคร่าวๆก่อนนะ แต่ผมว่าผมน่าจะมีอะไรไม่ครบนะครับ อาจไอ้ที่ไม่มีนะครับ น่าจะเบอร์นี้ไม่มีนะครับ แล้วส่วนเบอร์นี้เดี๋ยวผมขอดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่า มันมีหรือเปล่านะ ถ้าไม่มีเราก็จะทำการยกไปก่อนแล้วค่อยมาทำคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ แต่เราก็จะเคลียร์ช็อตให้มันออกไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็รอในส่วนขอรออะไรแล้วกันนะครับ ซึ่งดูจากตัวนี้ ไม่มีนะครับ ตัวนี้ผมไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ ดี จี ซี อะไรพวกนี้ไม่มีแน่นอนนะครับ อาจจะต้องมีการออเดอร์ของนะครับ ตอนนี้เบอร์นี้ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีในสต็อกเลย โอเค ก็ อะไรเคยว่ากันแล้วกันนะครับ เราต้องวันนี้เราจะมาทำคลิปเคลียร์ตัวช็อตก่อนแล้วกันนะครับ ให้ตัวชุดหม้อแปลงนี้หายช็อตก่อนแล้วกันนะครับ เรื่องอื่นเรายังไม่ต้องไปว่ากันแล้วกัน โอเค เราก็ลองยกดูเลย งานไม่จำเป็นต้องทำได้ทีเดียวนะครับ เราค่อยๆค่อยๆทำไปนะครับ ได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะครับ ไม่ต้องรีบ แต่บอร์ดตัวนี้ก็ถือว่ายังโชคดีอยู่นะครับ ที่ เดี๋ยวต้องลองลก ต้องลองยกดูพวกลายปินนะครับ ว่ามันรอดหรือเปล่านะครับ อันนี้มันไหม้จนตะกั่วมันละลายออกมาเลยนะ อันเนี้ย เนี่ยมันไหม้จนตะกั่วมันปิ้นออกมาเลยนะครับ กล้องอาจจะมองไม่เห็น เดี๋ยวเราก็ ลองเคลียร์ตัวที่ช็อตกันนะครับ อะไรเดี๋ยวเราค่อยทำการออเดอร์สั่งของมาอีกทีนึงนะครับ ได้ไม่ได้ค่อยว่ากันแล้วกันนะ ตอนนี้ก็ ขอเคลียร์ตัวที่มันช็อตก่อน ไอ้พวกนี้มันจะค่อนข้างเอาออกยากนิดนึงนะ เดี๋ยวเราลองดูก่อน อะไรนี้เราไม่มีแน่นอนนะครับ เราไม่มีแน่นอน เดี๋ยวเราค่อยออเดอร์ของนะครับ ส่วนใครที่ถามว่า อะไรหาที่ไหนก็ในเว็บเลยนะครับ เราทำคลิปไปเยอะแยะเยอะแยะมากแล้วนะครับ ไหลพวกนี้เอาออกยากมากๆนะ ไม่เคยเยื่ออะไรนะครับเนี่ย น่าจะไหม้นะครับ โอ้โห เดี๋ยวขอเร่งลมหน่อยนะ โอ้โห ไม่ มันไม่ มันไม่สะดุ้งเลยนะ โอ้สุดยอดเลยนะครับเนี่ยไม่เคยเยื่อนเลย จ่อขนาดนี้เราจ่อแทบจะติดเลยนะครับเนี่ย แสดงว่าด้านล่างมันน่าจะไม่ละลายติดกันนะ ผมว่ามันไหม้ไปเรียบร้อยแล้วนะ เวลาพวก ไอ ซี ไหม้นะครับ มันจะกินลายปริ้นด้วยนะ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ ไม่ขยื่นแม้แต่นิดเดียว โอเค เราต้องไม่ไหวนะครับ โคตรร้อนมือเลยนะ มันโหดร้ายเกินไปนะเนี่ย ไม่ขยื่นเลยครับเนี่ย เร่งความร้อนอีกหน่อย มันไม่คิดจะขยื่นเลยนะครับ นี่เราวางแช่อะไรนะครับเนี่ย จะดูก่อนนะครับ ค่อยๆ โอ้ มันกินลายปริ้นนะครับ แถบนี้มันไปทั้งแถบเลยนะ เดี๋ยวต้องค่อยๆงัดมันนะ ไม่งั้นเดี๋ยวพัง เดี๋ยวไปต่อไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปฝืนมันนะครับ ต้องค่อยๆนะ เพราะว่าเราต้องการใช้เมนบอร์ดนะครับ มันด้านล่างมันไหม้นะครับ โอเค เราต้องพยายามเกลี่ยลายปริ้นให้มันอยู่อยู่ดีนะครับ โอเค พอได้อยู่นะ ลายปริ้นยังดูแล้ว น่าจะยังอยู่รอดอยู่เนาะ โอเค พอได้อยู่นะครับ พอได้อยู่ ที่เราต้องถนอมนะครับ มันต้องถนอมไอ้ตรงลายปริ้นที่มันไหม้นะครับ คือเราต้องทำยังไงก็ได้ ไม่ให้มันเนี่ยนะครับ ถ้าเราฝืนมันดันไปนะครับ กล้องมองไม่เห็นนะ โอเค เนี่ย เห็นไหมครับ มันจะไหม้ อ่า เนี่ย มันมีเงาเนาะ มันไม่ค่อยสว่าง โอเค เดี๋ยวเราลอง ทำความสะอาดดูก่อนนะ น่าจะร้อนมากอะ เดี๋ยวเราขอมองกล้องก่อนนะครับ ว่าถ้า <laughs> มันจะไปต่อได้ไหม โอ้ ยังพอได้อยู่นะครับ ลายสำคัญสำคัญของเขายังอยู่นะครับ เราดีนะ เราไม่ดึงแรง โอเคนะ ยังน่าจะไปต่อได้นะ เดี๋ยวเราขอลองวัดดูนะครับว่า มันได้ไหม โอเค อืม หายช็อตแล้วนะครับ หายช็อตแล้ว มันหายช็อตแล้ว ตอนนี้เราเคลียร์เรื่องช็อตออกไปแล้วนะครับ ไม่มีช็อตละ เพราะเราเอาตัวช็อตออกไปแล้วนะครับ แต่ มัน มันทำเลยไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่มีเบอร์ ไอ ซี เบอร์นี้นะครับ เป็นเฟดรวมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราต้องทำการสั่งอะไหล่พร้อมกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราก็ยังไม่ต้องเอาออกแล้วกันนะครับ เอาคาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราสั่งเปลี่ยนทีเดียว ตัวนี้เราก็น่าจะมาได้แค่นี้แหละ คงทำอะไรต่อไม่ได้นะครับ เพราะว่า เราไม่มีเบอร์นี้ครับ เบอร์นี้ไม่เคยสั่งมาเลย จากที่เราดูนะครับ มันไม่น่ามีนะครับ เอฟ ดี เริ่มต้นด้วย เอฟ ดี นะ ก็อะไรสองกล่องยังไม่มีเลยนะครับ เริ่มต้นด้วย เอฟ ดี เอฟ เอฟ หรือว่า ดี จี ดี จี เอฟ ดี เอฟ เอฟ หกแปดสอง หกแปดสอง ยี่สาม ไม่มีแน่นอนนะครับ เบอร์นี้ขนาดเพิ่งเคยเห็นด้วยซ้ำเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะสั่งอะไร ไอ ซี สองเบอร์นะครับ ซึ่งเมนบอร์ดตัวนี้ก็น่าจะเพียงพอกับการซ่อมแค่นี้แล้วกันเนาะ ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ซ่อมในทำนะครับ เรามาบ่งแค่เอาตัวเสียออกนะครับ ส่วนอะไหล่เราค่อยสั่งอีกทีหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ เราไม่มีนะครับ แต่เราก็เคลียร์ชุดช็อตออกไปแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้บอร์ดเราก็ไม่ช็อตแล้ว ไม่ช็อตนะครับ หายช็อต แล้วสภาพเมนบอร์ดเราก็ยังอยู่ดีอยู่นะครับ ยังวางอะไหล่ได้อยู่ แต่ถ้าเรายกไม่ดีนะครับ มันจะวางไม่ได้นะครับ อันนี้เวลายกมันต้องถนอมนะครับ ที่มันดึงไม่ออกเพราะว่าลายปริ้นมันไหม้นั่นเอง โอเค คลิปนี้ก็น่าจะเพียงพอแค่นี้แล้วกันนะครับ ส่วน งานซ่อมเดี๋ยวเราค่อยมานำเสนอในคลิปต่อไปแล้วกัน คลิปนี้ก็เป็นการรออะไหล่ไปก่อนแล้วกันนะครับ ถ้ามันมีอะไรมาเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปต่อเนื่องนะครับ แต่ก็ น่าจะรออีกประมาณ ยี่สิบ กว่าวันนะครับ กว่าอะไรจะมา คลิปนี้ก็น่าจะเพียงพอกับการนำเสนอแค่นี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ